ตอนนี้ก็เราได้ทำการแปลงจอ แล้วนะครับ เหลือประกอบเข้าที่ อันนี้ก็คือ หน้าจอ ชัดเจนนะครับ ของ 810 GA3 นะครับ งานแปลงจอ แปลงจากจอแก้วตัวนี้ฮะจอแก้ว LCD เอ้ย CRT ให้เป็นจอ LCD นะครับสำหรับเครื่องจักรรุ่นเก่าๆ อันนี้เป็น Siemens Sinumerik 810 GA3 นะครับ รุ่น น่าจะ 40 ปีได้นะผมว่าอายุ controller ตัวนี้ เพราะว่าจอตัวนี้มันไม่มีจำหน่ายแล้วนะครับ ถึงมีจำหน่ายก็จะเป็นมือสอง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะใช้ได้งานแค่ไหน ทางเราก็เลยทำการ แปลงเป็น LCD ซะฮะ นะ จอภาพชัดเจนนะครับ ก็งานตัวนี้ก็เดี๋ยวส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ ก็ของเพิ่งมา ก็มีจำหน่ายนะครับ เผื่อใคร ต้องการพวกจอ อุตสาหกรรมที่หาไม่ได้แล้วไม่รู้จะหาที่ไหน ของก็เลิกผลิตไปเมื่อ 20-30 ปีที่แล้ว แต่ว่าบังเอิญว่าซ่อมไม่ได้นะครับ ซ่อมไม่ขึ้นก็ส่งมาให้เราจัดการให้ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ